สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำของดีบางอย่างเนาะก็คือเป็นเว็บไซต์ที่ตรวจสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญตัวไหนสกุลตัวไหนที่น่าเชื่อถือใครถือหุ้นอย่างไรอะไรพวกนี้ ในนี้รายคนไทยส่วนมากจะใช้ประมาณที่ Coin Market Cap แต่ถ้าหากเปรียบเทียบแล้ว Root Data เป็นอะไรที่เชิงลึกและก็ real time ที่สุดนะครับ โอเค ทุกคนจำไว้นะครับ R O O T นะครับ D A T A com Root Data ตรงนี้จะมีเหรียญทุกอย่างที่ไม่น่าเชื่อถืออันดับไหนจะโชว์ทั้งหมด โอเค ตอนนี้เราจะไปทำไมถึงมานี้ ตอนนี้เราอยากให้ตรวจสอบว่า ทีน่าเอง Binance ถือหุ้นจริงเหรอ ถือยังไง จะเชื่อเขาดีไหม ก็เข้ามาดูนี่แหละครับว่าถือหุ้นจริงหรือเปล่าตรวจสอบเลยครับ แพลตฟอร์มของเราเป็น Exchange Tina นะครับ เหรียญของเราชื่อ ที เอช อี เราจะพิมพ์ Tina หรือ ที เอช อี ก็ได้เจอเหมือนกัน ลอง Tina ก่อนนะแตะก่อนนะครับสดเห็นไหม Tina ที เอช อี หรือเราหาแค่ ที เอช อี เฉยๆ เราก็จะเจอเหมือนกันลองหา ที เอช อี ค่ะ ก็อันนี้ค่ะ โอเค เข้าใจตรงกันครับ เข้าไปซะ เข้าไปเสร็จเนี่ย เราจะโอเคตรงนี้นะครับ อันนี้พวกเหรียญเหรียญการมูลค่าซื้อขายนี่ อันนี้พื้นฐานทั่วๆไป โอเค อันถัดไปนะครับ เหรียญที่น่ามีอยู่ใน Exchange ไหนบ้างนะครับดูนี้นะครับ อันนี้ที่มีอยู่ ซึ่งตอนนี้เรารู้ก็คืออันดับหนึ่ง Binance อันดับสาม อันดับสี่ อันดับเจ็ด อันดับสิบสอง แล้วก็อันดับไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็คือเหรียญตัวหนึ่งที่มี Market เยอะขนาดนี้แล้ว ความหมายก็คืออะไร ไม่ปลาวาฬมาเล่นไม่ได้ครับ โอเคนะครับ ถัดไป โอเค อันนี้ของของนี้เนาะ ตามด้วย ตามด้วยนะครับ เลื่อนลงมาอีกหน่อยนะครับ เราจะเห็นอะไร อันนี้เป็นเจ้าของสองคนนะครับ คนหนึ่งเป็นคนรัสเซีย คนคนนี้ผมไม่รู้เป็นใคร ผมไม่ได้ตรวจสอบ โอเค พอดีผมรู้ได้ ผมเจอ เจอแต่ไอ้ผม อ่า ผมเห็นแต่ข้อมูล เจอรูปถ่าย เจอวิดีโอที่เขาคุยในของสองคนนี้ คนนี้ผมไม่แน่ใจคนไหนเนาะ ตามด้วย fundraising ก็คือเป็นการ ก็คือมีการดูแลด้วยนะครับ ก็คือผ่าน Binance วาย เอช ไอ Lab ตรงนี้นะครับ แต่เข้าไป เอช ไอ Lab คืออะไร หลายๆคนอาจจะไม่รู้ แต่จริงๆ วาย เอช ไอ Lab ก็คือองค์กรภายใต้ Binance Binance ไปลงทุนองค์กรไหน แล้วบริษัทไหนเขาก็ใช้ วาย เอช ไอ Lab ในการชูชูนะครับ แล้วยังไงต่อ โอเค ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ วาย เอช ไอ Lab formerly Binance Lab โอเค อันนี้ถ้าใครสงสัยอะไรหรือไม่ข้อมูลผิดพลาดอะไร แจ้งด้วยเนาะ ตามนี้กลับไปก่อนนะครับ เมื่อกี้เรากลับมาที่ทีหน้าต่อนะครับ แล้วเราจะดูตรงไหน เมื่อกี้เราดูเรื่องของ exchange ใช่ไหมครับ ราคาเหรียญเท่าไหร่ ราคาเหรียญก็โชว์อยู่นี้เนาะ เมื่อกี้เนาะ ศูนย์จุดสองห้าหก กว่า โอเค เราไปดูอะไรบางอย่างเติม tokenomics นะครับ tokenomics ปุ๊บ ยังไงต่อ นะครับลากลงไปนี่เริ่มเห็นละตรงกันเนี่ยก็มาตรงนี้เมื่อกี้นี่ใช่ไหมแล้วก็เลือกนี่อันนี้ของของสำคัญอยู่นี่ โอเคสัดส่วนนะครับ ทีน่าเองถือครองอันนี้แหละเป็นของกระเป๋าทีน่าเองถือครองอยู่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะใช่ไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้โลโก้อะไร Binance นะครับ Binance มันก็จะมีหลาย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 ไม่รู้ว่ามันมีกี่ช่องนะ โอเคเขาถือเหรียญเอาจริงเอาจังเลยคือตรงนี้ครับ จริงๆก่อนหน้านี้มันยี่สิบสี่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะน่าจะเขามีแบ่งไปทางอื่นหรืออะไรแต่มันตอนหลังผมมาเห็นว่ามันมีเพิ่มเติมเป็นช่องอื่นมาแล้วเขาโยกไปกระเป๋าตังค์อื่นอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นเถอะบริษัทที่มีถือหุ้นในระดับหนึ่งโอเคอันนี้ exchange อีกอันไหนก็มาถือฮะ โอเคแล้วนะอันนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าถือคำๆมา มันจะมีหลาย exchange ที่เข้ามาถือเข้ามาซื้อครองไว้เกิดมันก็ความหมายคืออะไรเขาเห็นอนาคตว่าเหรียญตัวนี้เป็นไปได้ขนาดไหน ถูกไหมครับอันนี้คือเบื้องต้นตรวจสอบทีนะ นี่เราไปไหนกันต่อเราก็ไปดูอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คืออันนี้ตรวจสอบทีน่าเสร็จเราก็ต้องไปที่ เราก็ไปดูที่เว็บไซต์ทีน่าสิครับโอเคนี่เราก็เสร็จคำว่าทีน่าครับ T H E N A โอเคอันนี้ F I ออกก่อนนะนะเสร็จแค่นี้ จริงๆเว็บไซต์คือ T H E N A dot F I นะครับก็คือ Financial ตรงนี้นะครับเห็นไหมแตะเข้าไปปุ๊บ อ่ะอันแรกไงเนาะ ทุกคนเห็นนี้ไหมครับ Backed by Y S I Lab คือคือถ้าแพลตฟอร์มกล้าเอามาโชว์อยู่หน้าแรกของตัวเอง โกหกกันได้ไหมครับ Binance คุ้นอยู่ไม่โกหกโกหกไม่ได้เลยนะครับ อ่าที่น่าเป็น decentralized exchange สามารถกดซื้อขายแลกเปลี่ยนทั้งหมดได้เลยแค่ผูกผูกกระเป๋าตังค์เฉยๆนะครับโอเคครับตรงนี้ต่อ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าความเกี่ยวข้องนะครับ ของ Binance กับ Thena เจอใช่ไหม Thena กับ กับเนี่ยกับอ่ากับไออ่า เอ ไอ Hub ดี เอ ไอ Hub ล่ะอย่างนี้มาเราก็เล่นกันต่อ นะครับ มันจะมีเนี่ยเข้าไปเลื่อนมันจะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายอันนี้ไปศึกษาเองนะเพราะผมต้องให้ความรู้เกี่ยวกับที่เชื่อมโยงกับทางนี้ก่อนโอเคอันนี้บอกก่อน partner ใหม่ล่าสุดของนี้นะครับอันนี้จะมาเข้ามาเชื่อมโยงกับทาง เอ ไอ Hub ด้วย Venus คือเพิ่งจับมือกันใหม่เป็นบริษัทเป็นไอ้บล็อกเชนยักษ์ใหญ่ที่กำลังมาแรงคนนี้ใครที่อยากได้เงินใช้อ่ะไปติดต่อเจ้านี้มีเหรียญอยู่ไม่อยากขายกลัวราคาดอกเอาไปปล่อยนี้ได้เงินใช้ดอกเบี้ยถูกมากด้วยนะครับ มามานี่นี่เข้ามานี่ตอนนี้เข้าเรื่องเนาะ ทีน่าคือบริษัทแม่อันนี้คือ community ของทีน่าถูกไหมครับ แล้ว เอ ไอ Hub คือคือ มาจากทีน่า China โอเคเราลิงก์เข้าไปตอนเนี้ยลงเข้าไปเออ่า Official เว็บไซต์ของ ของทางทีน่า China โอเค ให้ดูนะครับวิธีการตรวจสอบ Official Link กันหรือเปล่าดูแค่ตรงนี้ครับ มันจะมีลิงก์กันหาหมดเลย follow by เอ ไอ Hub แล้วก็ Thena แต่ว่ามันก็จะเชื่อมโยงลิงก์กันหมด Thena ก็ follow เนี่ยนี่ก็ follow นั่นซึ่งอ่า แพลตแพลตฟอร์มพวกนี้ที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาจะไม่ลิงก์หาเลย follow กัน ถ้าหากของมันไม่ดีไม่จริงพอนะครับแล้วส่วนที่เหลือนี่จริง ๆ แล้วก่อนหน้าเนี่ย อ่าเราเนี่ยจริงๆก่อนหน้าเนี่ย Ai Hub อยู่ในหน้าแรกของ Community นะครับเผอิญ ตัวของ Venus เข้ามาเขาได้เอาออกชั่วคราว ใครอยากได้วิดีโอเก่าเดี๋ยวผมมาให้ ชั่วคราวนะครับ น่าจะภายในเดือนสองเดือนนี้เดี๋ยวใส่กลับไป พอดีสัญญาเขาเพิ่งเซ็นกันเสร็จ โอเค ตามด้วยอันนี้สองข้อนะครับ ข้อ สาม คือ เราก็อันนี้เนาะอันแรกเนาะตรวจสอบเนาะอันที่สองเข้าที่หน้าเดี๋ยวเราก็เข้าเราก็เข้านี่สิ เราก็เข้านี่สิก็เข้าเราก็เข้า Binance อ่ะใช่ไหมของ Binance เนาะก็ต้องเข้า Binance สิใช่ละ เข้า Binance กันลูก เฮ้ย Binance อยู่ไหนวะอ่ะ Binance อยู่นี่นะครับโอเค Binance เนาะเราเข้าหา Binance กันไป เข้า Binance นะครับโอเค ทุกคนรู้ใช่ไหมครับทุกวันเนี้ย Binance ได้มีการสร้างช่องทางของ Decentralized Exchange อยู่ในระบบของตัวเองนะครับที่อย่างที่พูดในวิดีโอลองไปฟังดูนะครับ YouTube หน้านี้ก็จะเป็น Exchange กับตามปกติของตัวเอง หน้าถัดไปนี่คือ Wallet Wallet ก็มีการผูก Wallet แต่ละตัวไว้ถูกไหมครับ อันนี้แหละ ติ๊ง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  โอเค อันนี้ผมผูกไว้ ผมมีประมาณของ A ครับ ผมผูกไว้ สามสี่ อันทำไมถึงมาใช้ Binance พอเพราะว่าของเรา มันเท่ มันลิงก์ผ่าน Binance ได้หมดเลยนะครับทำธุรกรรมผ่านทางนี้ได้หมดเลย ตอนนี้ผมจะสอนให้ไปดูอะไรเพิ่มต้นเนาะ ไปเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเหรียญหรืออันเนี้ย โอเค อันนี้เห็นโลโก้ของ Ai Hub ไหมครับ แตะเข้าไป อ่า เราสมัครลิงก์จริงๆอันนี้ถ้าเปรียบเทียบ ถ้าได้ลิงก์จากคนอื่นมา ใครแนะนำก็แปะเข้าไปในนี้นะครับ แปะปุ๊บมันก็จะมีการตรวจสอบผ่าน Binance แล้ว confirm อีกทีนึง นะครับ แล้วก็หาสแกนนิ้วปลาแล้วว่าแตะนิ้วมืออะไรก็แล้วแต่ให้ผ่านขั้นตอนนี้ไปนะครับ โอเค ตามด้วยอะไร ใครที่อยากได้เอกสาร contact address พวกนี้นะครับ เข้าไปนี่เลย doc ติ๊กทีหนึ่ง นะครับ แต่ทีหนึ่งในนี้มีข้อมูล ไม่ว่าจะ smart contract ข้อมูล ecosystem ตึ๊ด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 อยู่ในนี้หมดนะครับ อ่าก็จะเป็นนี่ ecosystem แต่เข้าไปก็จะมีเหรียญ อะไรมาดูก่อนแป๊บนึงนะ ผมก็ยังจำงงอ่า tokenomic อ่า tokenomic เหรียญของเราเป็นไหนมีเท่าไหร่เท่าไหร่ contract อยู่นี้ครับ จัดได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้เข้าใจตรงกันเนาะ แล้วก็ไปต่อกลับไปนี่หน้าแรก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการของ Ai Hub ก็จะมีแต่เนี้ยของใช้ง่ายมากเลยไม่ไม่เกี่ยวภาษา อันนี้เดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปนะ การสอนใช้ระบบ สวัสดีครับ